หัวข้อนี้มาดูถึงเรื่องของการ Import ไฟล์ CSV เอาเข้าไปใช้งานในโปรแกรม Calc นะครับ แต่ก่อนที่จะ Import นั้นมารู้จักกับตัว CSV กันก่อนว่า CSV คืออะไรนะครับ งานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติก็จะเป็นรายละเอียดของข้อความที่เราได้ใส่เข้าไปในแต่ละช่องเซลล์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของงาน CSV เวลาเรา Export จากโปรแกรม Excel หรือว่า Access ออกไปแล้วนะครับ ผลที่ได้ก็คือตัวของเส้นคั่นนะครับ หรือว่าช่องว่างระหว่างเซลล์นั้นจะถูกแบ่งนะครับด้วยสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายจุลภาค บางท่านก็เรียกคอมมา บางท่านก็เรียกลูกน้ำนะครับ ได้ทั้งหมดในส่วนของแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวนอนก็จะเว้นว่างด้วยส่วนของบรรทัดแต่ละบรรทัดนั่นเอง นี่คือความหมายของไฟล์ CSV นะครับ ดังนั้นเราก็จะ Export ไฟล์ออกไปเป็น CSV กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย Import ไฟล์ CSV เข้าไปไว้ใช้งานใน Calc นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ส่วนของ Save As จากนั้นเลือกที่ Other Formats นะครับ แล้วก็เลือกประเภทนะครับ Save as Type นะครับ ให้เป็น CSV ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้เซฟไว้แล้วนะครับ ผมก็จะ cancel ออกไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ Import ในโปรแกรม Calc กันนะครับ ว่าจะทำอย่างไร
การ import ไฟล์ .csv นะครับ ที่จะเอาเข้ามาใช้ในโปรแกรม Calc วิธีการนั้นนะครับ ผมจะเข้ามาที่ส่วนของโปรแกรม Calc ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่เปิดนะครับ จากนั้นเราจะเลือกไฟล์นะครับ .csv ขึ้นมา 1 อัน ซึ่งผมเลือกที่ Excel Contact ตรงนี้เป็นรายชื่อ Contact นะครับ ที่ผมได้ Export จากโปรแกรมนะครับ มาเป็นไฟล์ .csv แล้วก็คลิกที่ Open เราจะพบกับหน้าต่างการนำเข้าข้อความนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูที่ Preview นั้นจะไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ เราก็จะแก้ไขเสียก่อน โดยเลือกที่ชุดอักขระตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นตรงนี้นะครับ ไทยแล้วก็ ISO 8859 ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนแปลงฟอนต์ให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ลงมาที่ตัวเลือกตัวแยกตรงนี้นะครับ เราจะแยกโดยคลิกที่ช่องจุลภาคนะครับ หรือว่าคอมมา จากนั้นนะครับก็คลิกที่ตกลงได้เลย เราก็จะสามารถ Import นะครับไฟล์ .csv เข้ามาใช้งานในโปรแกรม Calc ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ